สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านสุผู้สุคนเนาะครับเนาะพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ว่าจะมาพ่นยา ฆ่าหนอนสวนพริกเนาะครับเนาะหนอนมันหลายพี่น้องไม่เก็บผลผลิตบ่ได้เต็มที่เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพึ่งสารเคมีพี่น้อง พ่น แปลงผักแหน่แล้วก็แปลงบักพริกแหน่เนาะครับเนาะกับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนเนาะครับเนาะ เกษตรอีสานฟาร์มพี่น้องหรือว่าอีกทางเลือกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นช่อง YouTube เนาะครับเนาะอีสานพลัดถิ่น Channel เนาะครับเนาะก็ฝากไว้นำพี่น้องนี่โลโก้ขึ้นแล้วเนาะครับเนาะอีสานพลัดถิ่น Channel พี่น้องตามนี้เลยเนาะครับเนาะส่วนทางนี้จะเป็นเกษตรอีสานฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ทั้งสองช่องเลยนี่โลโก้ขึ้นแล้วเนาะครับเนาะก็ฝากไว้ทั้งสองช่องพี่น้องไปไปลุยกันเลยเนาะครับเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเริ่มจากแปลงผักเข้าก่อนเลยพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะเริ่มจากแปลงผักนี่ก่อนเลยบาดที่นี่ไอ้หนอนมันหลายพี่น้องเอาไว้ บ่ได้เลยล่ะมันต้องกำจัดเนาะครับเนาะกำจัดหนอนกำจัดเพลี้ยพี่น้องเอ้ย แปลงกะหล่ำปีกับแปลงหัวไชเท้าเฮานี่แหละพี่น้องไปไปลุยกันเนาะครับเนาะบาดที่นี่ กะหล่ำปีก็ได้พ่นแล้วเรียบร้อยเนาะพ่นพริกต่อเลยพี่น้องบาดที่นี่ ฮ้อนพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องเนาะ ยาผมก็ได้ฉีดแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยฉีดยาฆ่าหนอนเนาะ ไอ้ใส่ธรรมชาติค่ะธรรมชาติมันบ่ตายพี่น้องก็เลยต้องพึ่งสารเคมีเข้ามาซอยเนาะครับเนาะ ไอ้มักพริกเขามันเจ็บผลผลิตบ่ได้เต็มร้อยนะพี่น้องเพราะว่าหนอนมันเจาะหลายเนาะได้เลือกหน่วยเอาพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้แล้วพี่น้องเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ